ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาตรวจเช็คอาการ อ่าแอร์รถยนต์นะ แอร์รถยนต์ไม่เย็น อ่า อ่า รถผมรุ่นนี้คือเป็นรุ่น อ่า Mitsubishi Triton อ่าสี่ประตูนะ เป็นตัว ออฟโรดสี่คูณสี่ปีโมเดลปีหนึ่งสี่นะ โมเดลปีหนึ่งสี่คือเป็นไททันโฉมสองอะไททันโฉมสองเป็นตัว โฟร์ wheel ตัว ล่างสุด ตัวต่ำสุดของรุ่นอะแต่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วตัวนี้ อ่า ครับผม ก็ อ่า จากเบื้องต้นนะ จากเบื้องต้นที่เห็นก็คือที่พบก็คือแอร์ ก็ ไม่เย็นล่ะรถก็ใช้งานปกติ แต่มีเมื่อ อ่า เมื่อเช้านี้นะ ก็คือกำลังจะ อ่า สตาร์ทรถไปทำงานนะ ก็ อ่า ก็คือสังเกตง่ายๆ คือกลิ่น กลิ่นน้ำยาแอร์ คือมันจะ อ่า คุ้งในห้องโดยสารเลย ก็คือ อ่า รับรู้ได้สัมผัสได้ว่ามันเป็นกลิ่นแปลกปลอมนะ เป็น เป็นกลิ่น อ่า น้ำยาแอร์ แล้วก็ อ่า ฝั่ง ฝั่งคนนั่งนะ มันจะ มันจะเย็น เย็น นะครับฝั่งคนนั่งก็จะเย็น เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่เย็น ไม่เย็นหนึ่งช่อง ไม่เย็นสองช่อง แล้วก็ จะมาเย็นฝั่งคนขับนะ สองช่อง ตัวนี้ครับผม ก็จากการวิเคราะห์คร่าวๆแล้วก็คือ อ่า รถผมตอนเนี้ย อ่า มัน เกิดการรั่วนะ เกิดการรั่วของแผงคอยล์เย็น แผงคอยล์เย็น ในห้องผู้โดยสาร ก็ ส่วน ขั้นตอนการซ่อมก็คือก็ต้องทำการเปลี่ยน เปลี่ยนแผงคอยล์เย็นนะ ก็คือ ก็เบื้องต้นก็คือก็จะต้อง อ่า สั่งอะไร สั่งอะไรมาก็คือ อ่า ก็คือจะทำเองนะ ก็คือจะทำการเปลี่ยนเอง อ่า ถ้าสำหรับคนที่ อ่า เป็น อ่า เป็นช่างเป็นอะไรอยู่แล้วนะ ก็คือ การเปลี่ยนเองก็ประหยัด ประหยัดดีนะ ก็ ซื้อของอะไรมาแล้วจาก Lazada เนี่ย ในราคา ประมาณแปดร้อยกว่าบาทเป็นของเทียมนะ ก็ อ่า สินค้าตัวนี้นะ เป็นแผง แผงคอยที่ทำการซื้อมา ในราคา อ่า รวมส่งก็แปดร้อย แปดร้อยนิดๆนะ ใน Lazada ครับผม ก็ จะทำการเปลี่ยนใหม่ แต่ รุ่นนี้คือก็จะต้องมีการรื้อคอนโซลออกนะ การรื้อคอนโซลออก เดี๋ยว อ่ เดี๋ยววันหยุดนี้ก็จะทำการรื้อ รื้อซ่อมเองนะก็ยังไงก็ ฝาก ติดตามดูใน คลิปสองด้วยนะครับผมขั้นตอนงานการเปลี่ยนแผงคอยล์เย็นนะแผงคอยล์เย็นเปลี่ยนตู้เขาเรียกอะไรนะตู้เปลี่ยนตู้ เดี๋ยว วิธีการรื้อ ติดตั้ง สำหรับ รุ่นตัวนี้นะรุ่นไททัน ไททัน สี่ประตู สี่คูณสี่โมเดลปีหนึ่งสี่ เดี๋ยว ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาต่อคลิปสองครับผมขั้นตอนการรื้อกัน ตรงไหนติดขัดยังไงเดี๋ยว จุดไหนสำคัญเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับผมขอบคุณครับ